สวัสดีครับผม วันนี้ทำไมเพลียไม่รู้เนี่ย เมื่อคืนก็นอนเที่ยงคืนนะครับ <laughs> สงสัยตื่นเช้า ตื่นเช้าในที่นี้ตื่นกี่โมง เมื่อเช้าปวดท้อง ตื่นประมาณเกือบ7 โมงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ปกติตื่น8 โมง <laughs> ประมาณนี้ ถ้าบ้านนอกผมตื่น9 โมงเลยแหละพี่เอ้ย โดนยายบ่นตลอด ตอนเด็กๆนี่ยายจะชอบแบบว่า มาเรียกอะ ผมไม่รู้ว่าเรียกทำไม ตอนเด็กอะนะ 6-7 โมงนี่ยายมาเคาะประตูแล้ว ตื่น ทำงานหรือไม่ทำงานก็ต้องตื่นอะ ตื่นมาก่อน นะครับ แล้วค่อยไปงีบอีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวจะโดน บ้านอื่นเขาว่าได้ว่า ลูกตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่า ปลูกนิสัยให้เราตื่นเช้านะครับ ไม่ให้เป็นคนขี้เกียจ นะ ถ้ามองในแง่ดีนะครับ ก็ประมาณนั้น พอผมนี่ตี 5ตื่นแล้ว ดีไม่ดีตี 4อ่ะ พี่แกก็ฟิตเหลือเกิน ตี 3ไปเกี่ยวข้าวว่างั้น <laughs> แกบอกว่าสายๆอ่ะ อากาศมันจะร้อนว่างั้น ก็เลยไปเกี่ยวตอนกลางคืน เกิน พ่อผมอะขยันเกิน ไปถามคนในหมู่บ้านเลยที่หนึ่ง โนหนึ่งอ่ะ <laughs> เรื่องความขยันอะ แต่ผมมันไม่ได้พ่อสักนิดเลย ขี้เกียจ <laughs> ลูกกลายพันธุ์ นี่ให้ดูก่อนนะครับ วันนี้ Isuzu MU-X นะครับ ส่งมอบให้พี่พรนะครับ กระบะนะครับ เป็นวีโก้นะครับ สภาพแจ่มมากบอกเลย นะครับ คันนี้สภาพแจ่มจริงๆนะครับ มาดูได้เลย มีรถคันเก่าก็มาเทิร์นได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab หรือไม่ก็มาปาเจโร่ได้เลยครับ เครื่อง 3,000 V6 นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แรงมากนะครับ นุ่มเงียบนะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆกับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ ตัว Highlander High Rider ไม่ใช่ Highlander อันนั้นของ Isuzu นะครับ นี่สวยๆเลย เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มี manual บวกลบได้ด้วยนะครับ ภายในตัวเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ ขับง่ายใช้งานดี นะครับ ถ้าใครที่ชอบออโต้แล้วก็อยากได้เกียร์ธรรมดาด้วยก็จัดไปนะครับ รถสวยครับ มาดูได้เลย ใครที่พลาดมิราจก็มาเอา X-Trail ได้นะครับ Mitsubishi X-Trail นะครับ เหมือนกัน แต่เป็นตัวซีดาน 4 ประตูนั่นเอง นี่สวยๆเลย อากาศค่อนข้างร้อน ร้อนจัดนะครับ หน้าร้อน ก็ลองดูได้นะครับ แล้วก็มีรถคันเก่าก็เอามา turn ได้ ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ Vios รุ่นท็อปปี 2016 Mazda 2 นี่ก็ โอ้โห ฟังก์ชัน ออปชั่น จัดเต็มนะครับ ปีใหม่ด้วย 2019 ออปชั่นเนี่ย ล้นๆนะครับ ทรงสวยรูปลักษณ์ดีไซน์ตอบโจทย์ คันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นในเรื่องของ ออกรถ0บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ0บาท เครดิตดีนะ ต้องดูเครดิตด้วยนะครับ ก็คุยกันได้ครับ ติดอะไรยังไงแจ้งได้นะครับ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ สไตล์รถตู้กึ่งรถเก๋ง นะใครที่อยากได้รถ7ที่นั่ง feel เหมือน Alphard นะ หลับตาแล้วนึกเอาให้เหมือน Alphard เพราะว่าเบาะแถว2นะมันแยกกันนะครับ นั่งสบาย นี่มีจอทีวีจออะไรไม่รู้อะดูดีนะดูแบบครอบครัวจ๋าเลยนะครับ สำหรับรถครอบครัวนะ ไปให้แม่บ้านไปรับลูก ส่งลูกเรียนหนังสือไปจ่ายตลาดอะไรอย่างงี้ก็ได้ รับคุณพ่อคุณแม่ไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับเหมาะมากขึ้นลงง่ายสะดวกสบายแถมประหยัดน้ำมันด้วย Civic FB ก็ผมนึกถึงวัยทำงานนะ ประมาณ 40 ขึ้น 35 ก็ได้ 40 ก็ดี 45 ก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> สไตล์ประมาณนั้นนะครับ เหมาะนะครับ เหมาะกับผู้จัดการ พนักงานทั่วไปก็เหมาะนะครับ เหมาะหมดแหละที่ใครขับก็เหมาะซื้อเถอะ <laughs> คันนี้ก็เหมือนกันก็เหมาะเหมือนกันนะครับสำหรับ พนักงาน ครูอาจารย์ได้หมดนะครับ นี่มองไปถึงโน่นเลยนะ <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่นะ ราคาปีค่อนข้างใหม่อ่ะ ราคาเท่าไหร่นะ599ใส่ผมไม่ได้ใส่แว่นด้วยดิ599 ปีใหม่ FC อ่ะคันนี้ เกือบโฉมปัจจุบันอ่ะนะครับ ปัจจุบันก็ยิ่งสวยนะครับ เพราะว่า Civic ยอดฮิตยอดนิยม คนชอบถล่มทลายลืมอัปเดต ไอ้ปาเจโร่ไม่ใช่ปาเจโร่มิตซูบิชิไททันไปแล้วนะครับ ไททัน ส่วนใหญ่เขาจะเรียกไททันเอ้ยรถพ่อผมนี่ รถพ่อผม คันสีเขียวแบบนั้นเลยเนี่ยอีซูซุที่เขาขนเขาเรียกรถอะไรอะพุ่มพวงใช่ไหม เนี่ย รถพ่อผมอย่างนั้นเลย นะเมื่อวานผมรีวิวอีซูซุไปผมก็เลยนึกถึง นะครับ ประมาณนั้นนะรถพ่อผมนึกถึงพี่ที่อยู่หัวหินเลยเนี่ยคันนี้จำได้เลย นะใครโทรมานี่ผมจำได้นะพี่ๆนะ เนี่ยโทรมาแล้วก็ ว่าจะเข้ามาดูรถนะครับ ผมรอพี่อยู่นะ <laughs> จัดไปนะพี่นะ รถทรงสวยนะครับ แล้วก็ มันได้ชุดแต่งมาจากโรงงานอะเป็นตัว TRD นะครับ คันนี้เลขไมล์200,000หน่อยๆ แต่ว่าสภาพสมบูรณ์ แล้วก็ราคาถูกกว่า Vios อีกอะนะครับ ผ่อนก็สบาย ได้รถขนาดกลางนะครับ ราคาย่อมเยา มาด้า3จำได้เลยพี่ตั้มอุดร <laughs> นี่ตามเลย <laughs> ตามเลยถ้าพี่ตั้มดูอยู่จัดไปนะพี่นะ นี่เข้ามาชมรถได้เลย สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงเรียกทรัพย์นะครับ จัดไปสวยๆ ฟังก์ชันออปชั่นคุ้มค่าคุ้มราคา ราคา 200,000หน่อยๆนะครับ ได้รถขนาดกลางเช่นเดียวกัน 5 ประตู Hatchback สวยๆ ขนของได้ ขับง่ายใช้งานดีช่วงล่างดีเยี่ยมสำหรับ Mazda นี่เป็นไงมาเป็นชุด <laughs> Vios น้องอันติสนะครับ 2 2 2 2อะไรไม่ได้ใส่แว่น 2 3 2 3 2 3เท่าไหร่239ผ่อน5,200นี่239ผ่อน5,200เบาะหนัง ล้อแม็กสวยๆนะครับ ล้อสวยดีคันนี้นะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ เบาะหนังดำแดงนะครับ ตามนั้น น่าขับน่าใช้สีดำสวยๆหล่อๆนะครับคันนี้หล่อ นะครับ หรือ Honda Jazz ก็ได้มาดูได้เลย ใครที่ชอบ Honda Jazz สาย Honda ก็ ยอดฮิตยอดนิยมนะ Honda Jazz ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกัน ขับง่ายใช้งานดีแถมประหยัดน้ำมันนะครับ รูปลักษณ์ดีไซน์ตอบโจทย์ทรงสวย นี่ตามนี้ Mazda 2 ก็เพิ่งเหมือนผมเพิ่งถ่ายไปไหม นี่ประมาณนี้ สีขาวสวยๆนะครับ นักศึกษาวัยรุ่น คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้น้องไปเรียนหนังสือก็ดีครับ ปลอดภัยดี ใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์ก็ขยับอีกนิดหน่อย ดีไม่ดีราคาถูกกว่าบิ๊กไบค์อีกนะครับบิ๊กไบค์เดี๋ยวนี้เท่าไหร่300,000กว่า นะครับ ผมไม่รู้ว่ามือสองเท่าไหร่ไง แต่ว่า ถ้าป้ายแดงก็เอาเรื่องอยู่นะบิ๊กไบค์อะ <laughs> นี่ผ่อนผมว่าผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์อะ 4,600อะ แล้วดีไม่ดีผ่อนถูกพอๆกับมอไซค์นะครับ ตามนั้น อากาศ ร้อนอย่างเงี้ย ขับรถเก๋งครับ สบาย แอร์เย็นเพลงเพราะ วีออสก็ น่าใช้นะ เพราะว่าอะไรได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อ นะครับ ใช้งานง่าย เครื่องอึดถึกทนนะครับโตโยต้าขึ้นชื่อ ยอดนิยมคนใช้เยอะ นะครับ Honda City นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลย ก็ มันเป็นรถมันมีหลายรุ่นแล้วอะนะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ ตอบโจทย์นะครับ คนใช้งานนะครับ ทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกัน มีหลายเจนหลายรุ่นแล้วอะนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ มีมาเรื่อยๆ นะเพราะเครื่องก็ดี ขับก็ดีนุ่ม นะครับ maintenance ก็ ไม่แพง นะแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ รถสวยดูดี นะคุณครูก็เหมาะนะ คุณครู พยาบาลนะครับนู่นมองไปถึงนู่นเลย <laughs> ประมาณนั้น นะประมาณนั้น นี่คันนี้ก็ Nissan March เดี๋ยวรอส่งมอบ นะครับ เดี๋ยวรอส่งมอบ น่ารักน่าขับน่าใช้นะครับ ประหยัดน้ำมัน Corolla Altis CNG จากโรงงานอันนี้ก็ มัน น่าใช้มากเพราะว่าถ้าใครที่เดินทางไกล หรือว่าเดินทางบ่อยๆเนี่ย ไปต่างจังหวัดขับรถ100 กิโลอะไรเงี้ยบ่อยๆอ่ะ อาทิตย์หนึ่ง 3-4 ครั้งอ่ะแนะนำนะครับ Corolla Altis CNG ประหยัด สุดๆนะเป็นรถขนาดกลางขับง่ายใช้งานดีผ่อนถูกกว่า Vios อีกพี่เอ้ย นะสีสวยด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับรถสภาพอย่างแจ่มนะครับมาดูได้เลยมีรถคันเก่าก็มาเทิร์นได้นะครับเมื่อวานผมรีวิว Isuzu D-Max คันนี้ไปนะครับ สุดๆอ่ะสุดจริงๆนะครับใครสนใจก็หลังไมค์แล้วกันนะครับ รถไมล์น้อยมากๆคันนี้ นี่สวยมากนะครับสภาพมันยังหายากมากอ่ะ คือผมก็ยังตกใจอ่ะมีอยู่เว้ย สภาพแบบนี้นานๆนานๆไม่รู้มาสักคันหนึ่งอ่ะจะได้รีวิวแบบเนี้ยนะครับ จำได้มีซิตี้คันหนึ่งของพี่คนนั้นอ่ะ ปี06นะครับ พี่ผู้หญิงมาจากต่างจังหวัดอ่ะ แกบินมาแล้วก็ซื้อกลับเลยนะครับจำได้นะพี่ๆนะพี่ผู้หญิงน่ารักมากนะครับ ก็มาซื้อแล้วเงินสดกลับเลยนะครับคันนั้นซิตี้06สีดำจำได้แค่นั้นนะครับสวยๆเลย คันนี้ก็สวยเหมือนกันแต่เป็นรถกระบะนะใครที่กำลังมองหาอยู่ลองดูได้ครับมาดูของจริงได้เลย ที่ว่าผมบอกว่าแอร์เย็นสภาพอย่างนู้นอย่างนี้นะ แนะนำให้มาดูรถนะครับว่ามันจริงไหมแอร์เย็นฉ่ำไหมเย็นจนหนาวจริงๆไหมนะครับเราจะได้รู้ว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเมคหรือว่าโกหกว่าแอร์มันเย็นไหม นะครับ <laughs> ก็อยากให้มาสัมผัสเองเนาะ จะได้เห็นของจริงที่ร้านรถจริงได้มาดูทดลองขับว่ามันเป็นแบบที่พูดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> นี่ร่ำรวยร่ำรวยครับผมเดี๋ยวเราไปส่งรถกันนะฮะ ที่ทำงานนะครับไม่ใช่ที่บ้าน ที่ทำงานก็คือบางใหญ่นะครับ นนทบุรี นี่ ออกแดดสวยทุกคันนะครับขอได้ล้างพ่นเคลือบเถอะนะครับ ตอนรีวิวคือมันมีฝุ่นไง นะครับรถจอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าได้ล้างพ่นเคลือบเนี่ยพี่ดู นี่ไปแล้วเห็นไหมสวยดุไหมโอ้โห ผมว่าไม้กันสั่นผมพังแล้วแหละอ่ะไปเดี๋ยวเราไปส่งเจอกันที่โน่นนะครับบางใหญ่นะครับที่ทำงานของพี่พรนะครับ
ใส่แว่นแล้วดุ1 2 3โอเคครับ
นี่ครับเรียบร้อยนะฮะสวยไหม พอออกแดดยังรอเลยนะครับนี่ผมให้ดู ต้องเจอแดดอย่างนี้นะครับนี่นะล้างพ่นเคลือบตะกี้ถนน ตอนเดินทางมามีการทำถนนด้วยนะครับอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะฮะ นี่ให้ดู ความสวยงามนะครับ <laughs> นี่ สวยแน่นอนอย่างที่น้องกิตรีวิวอ่ะก็ต้องบอกว่า
ฝากกระเป๋าไปตังค์อยู่ไม่ได้ล็อกใช่ไหม
ต้องรอล้างพ่นเคลือบนะครับขัดแว็กให้อย่างที่บอกไปอ่ะแจ่มแน่นอนอย่างเงี้ยพอมันได้ออกแดดเจอแสงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แจ่มเลยนะครับ เพราะว่าตอนรีวิวอ่ะมันอยู่ในร่มนะครับมันแสงมันน้อยนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยมันมีฝุ่นรถยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ได้พอล้างเนี่ย แจ่มมากๆนี่ อ่ะนี่ครับ หล่อๆเลย นี่ สวยไหม นี่ นี่สวยไหม อย่างสวยถามเองชมเองด้วย <laughs> ถามเองตอบเองเลยนะฮะ เพราะพี่พรก็ขับมิวเซเว่นอยู่แล้วนะครับนี่ก็ขยับมาเป็น MU-X นะฮะ นี่ รอจัดนะครับรถสีดำรอดุรอเข้มรอคมนะครับลงล้อสีดำยิ่งดุ ยิ่งรอเข้มไปอีกนะครับ เหมือนผู้ชายแบบมีหนวดหน่อยอะนะครับ <laughs> ประมาณนั้นบึกบึนนะครับ นี่ดุดันนะครับ นี่ส่งถึงบริษัทเลยนะครับ พี่ๆคนไหนที่สนใจเนี่ยครับไม่สะดวกติดงานติดธุระ ต้องอยู่ดูแลร้านนะครับ ไม่สะดวกการเดินทางแจ้งได้นะครับ เดี๋ยวพี่แอนเนี่ยจัดบริการส่งถึงบ้านเลยส่งถึงที่ทำงานเลยนะครับได้หมด นะฮะอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยขึ้นเทรลเลอร์ไปนะครับเชียงใหม่เชียงรายอุดรขอนแก่นยะลานราธิวาสอย่างเงี้ยครับสงขลาหาดใหญ่ได้หมด นะอุบลสกลนครนะครับจัดมานะครับจัดไปให้ได้หมดมีรถคันเก่าเทิร์นก็ได้นะครับ น้องกิตไปมาหลายที่มากนะครับก็คือขับรถไปส่งต่างจังหวัดแล้วก็ขับรถพี่ๆกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปดูได้นะครับถ้าใครที่เพิ่งติดตามเนี่ยก็จะเป็น playlist ในการส่งมอบรถนะครับเยอะมากลองดูได้นะครับ นี่ให้ดูมุมนี้เป็นไง โอ้โหอย่างหล่อนะครับ Isuzu Mu X รู้สึกว่าตอนนี้ยอดเขาเหมือนจะแซงนะ จะแซง Fortuner อีกนะครับที่ผมได้คือผมเห็นผ่านๆนะ ยอดรู้สึกยอด เยอะขึ้นนะครับเหมือนจะแซงนะครับได้ข่าวมาแว่วๆนะครับนี่ สวยมากนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ 1.9 นี่ หล่อไหมหล่อสุดๆ แต่ผมมันร้อนมากตอนนี้ <laughs> ตากแดดพี่เอ้ยนะ ก็ขอบพระคุณพี่พรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม นี่ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อย ใครสนใจนะครับ พร้อมออกรถปรึกษาแฟน และคนในครอบครัวให้เรียบร้อยนะครับ ตัดสินใจพร้อมออกรถภายในเดือนนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์น้องกิตนะ เบอร์อะไร เบอร์ 085 249 1987 085 249 1987 ครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับ รับเทิร์นรถคันเก่าด้วยนะ รับซื้อด้วยนะครับ จัดไปเด้อ โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับพี่พรสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> พี่พรน่ารักแฟนพี่พรก็น่ารักมากๆครับผม ก็น้องกิต happy ครับ ยินดีที่ได้บริการนะครับผม เดี๋ยวขอตัวก่อนครับ